กรอบนอกนุ่มใน รสชาติหวานมัน อร่อย มีกล้วย มีมัน มีกอย ข้าวเม่า หน้านี้ก็เจ็ดแปดสิบหวี ถ้าหน้าหนาวก็จะเป็นร้อยกล้วยทอดบัตรคิวลูก สามสิบห้าแล้ว กล้วยน้ำว้าลูก ข้าวเม่าก็จะต้องใช้กล้วยไข่ มันก็ชอบกันเหมือนกันเนาะ บางคนก็ชอบทานแต่กล้วย แต่กล้วยก็มาเป็นหลักนะลูก กอยก็ขายดี เผือกก็มี หน้านี้ก็เจ็ดแปดสิบหวี ถ้าหน้าหนาวก็จะเป็นร้อย อากาศเย็นนะคะ ขายดี ก็บางทีมันมาพร้อมกันอย่างเงี้ยเนาะ ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครมาก่อนมาหลัง ก็เลยต้องให้จับบัตรคิว บางทีเวลาคนเยอะๆพ่อค้าก็ดูไม่ทันนะลูก คนหยิบก็ไม่รู้ว่าใครมาก่อนมาหลังไงคะ ก็เลยต้องทำบัตรคิว ตั้งไว้สองร้อยนะ บางวันก็หมด บางวันก็ใช้ไม่หมด บางทีมาจังหวะไม่มีคนก็ไม่ได้หยิบก็ซื้อไปขายไปอย่างเงี้ยลูก ช่วงโควิดยิ่งไม่ต้องรอนานเลย ซื้อเสร็จไปซื้อเสร็จไปทุกคนก็กลัวกันหมดเนาะ
คุณป้าขายมานานหรือยังครับ
ตั้งแต่ปีสองเก้าอ่ะ สามสิบห้าปีแล้วเนี่ย ต่ำสุดก็ยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ
เริ่มเริ่มมีบัตรคิวเนี่ยนานหรือยัง
โอ้ เป็นสิบปีแล้วนะคะ แปดโมงถึงเย็นเนาะ สี่โมงก็ปิดเตาแล้วลูก มันได้เวลาเราก็ต้องหยุดนะ
ป้าเปิดทุกวันนะครับ
<laughs> เปิดค่ะ แต่ถ้าไม่มีธุระไปไหนก็ทุกวัน ตั้งอยู่ที่ถนนกองทรายค่ะ ระหว่างกึ่งกลางหมอวงกับตลาดสันป่าข่อย อยู่กลางซอยเลยอะลูก ถ้าผ่านมาทางนี้ก็แวะมาชิมกันหน่อยเนาะ